การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม
Cleansing for Strong Grid บำรุงรักษาระบบไฟฟ้าในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ จังหวัดระยอง โดยมีนายธีระสุขเจริญ
ผู้จัดการ ซี อี โอ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดระยอง
เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมปล่อยขบวนรถออกไปปรับปรุงและบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในการจ่ายไฟฟ้าภายในนิคม ตั้งแต่บริเวณหน้าสถานีไฟฟ้าปลวกแดง สี่ ถึงตรงข้ามบริษัทโยโกฮาม่าไทยแมนูแฟคเจอรี่จำกัด โดยดำเนินการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าดังนี้ เปลี่ยน cable splicer แทนของเดิมที่เสื่อมสภาพ ฉีดน้ำล้างอุปกรณ์ในระบบสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ระยะทาง ห้า วงจรกิโลเมตร ตรวจสอบจุดร้อนในระบบสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ตรวจสอบการเกิด partial discharge ในระบบไฟฟ้า ตัดแต่งต้นไม้ใกล้แนวระบบไฟฟ้าตามหลักรุกขกรรม และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์จำนวน สอง จุดสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้ระบบไฟฟ้าภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ จังหวัดระยอง มีความมั่นคง ป้องกันการเกิดปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ต่อไป